I learned to live half a life. Now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold.
ก็ขอสวัสดีวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันนี้จะพามาดูชมพอร์ตการลงทุน บิตคอยน์ของผมนะครับ วันนี้ตัวใหญ่ไม่วิ่งเลยครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยใหญ่สุด บี ที ซี เนี่ยไม่ขยับวิ่งเลยครับ ตั้งแต่เช้ามา มาดูพอร์ตการลงทุนของผมนะครับ วันนี้ ช่วงเวลาประมาณทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ ผมได้มีการเข้าซื้อเหรียญตัวนี้เข้าไป เหรียญปวดเช่นเดิมของผม เหรียญ DOT มาดูผมซื้อไปในราคากี่บาทนะครับ โอ้ต้องขอโทษทีครับ พอดีเน็ตช้าไปนิดนึง มาดูครับ โอเคครับผม มาดูพอร์ตการลงทุนของผม เรามาคลิกเข้าไปเลยครับ มาดู ผมซื้อไปในราคากี่บาทนะเมื่อกี้ผม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ผมซื้อเข้าไปในราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า วันนี้ผมก็ดูวอลลุ่มของเหรียญนะครับ ก็มีเข้าออกบ้างหลายครั้งอยู่ครับ วันนี้ยังติดลบไปอยู่ประมาณ สองพัน บาทครับ วันนี้ติดลบเยอะวันนี้ กำไรครับ ขาดทุนกำไร ช่วงนั้นผมฟันมาอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับ ได้มา วันนี้ขาดทุนไป สองพัน ครับ วันเดียว <laughs> โอเคครับ มาดูทิศทางของเหรียญกัน หลังจากวันนี้ย่อตัวลงมาได้สองวันแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดู อันนี้มุมมองของผมว่าถ้าคืนนี้นะ ถ้ากราฟวิ่งอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะขยับขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะอยู่ราวๆ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ยืนได้อยู่นะครับ คืนนี้ อันนี้คือแค่คาดการไว้นะครับ คืนนี้เท่านั้น หรือเหรียญอาจจะผันผวน เหรียญอาจจะลงมาได้อีกนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจเทรดบิตคอยน์เป็นผมเนี่ย ก็สามารถสมัครแอปนี้กันเข้ามาได้นะครับ โดยชื่อแอปว่า Bitkub ถูกกฎหมายทุกอย่างครับ ใครอยากเทรดเป็น ลองทดลองเล่นได้ครับ แนะนำให้เล่นจำนวนเงินน้อยๆก่อนนะครับ อย่าไปลงเยอะ ถ้ายังเป็นมือใหม่อยู่ อันนี้ผมเล่นมาได้ประมาณ หก เดือน หกเจ็ด เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็มีทั้งได้บ้างเสียบ้างครับ เป็นธรรมดา เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ เล่นยังไงสมัครยังไง หรือ คอมเมนต์ด้านล่างหรือทักเพจส่วนตัวผมและ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอจบไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ ขอบคุณครับ